สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ The Vision เปิดโลกทัศน์กับผมสุทินบัวตูมเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมครับในเมืองไทยเนี่ยกฎหมาย ดีอยู่แล้วทุกอย่างดีอยู่แล้วแต่การบังคับใช้ หลายคนเขาก็บอกเอ๊ะ กฎหมายมันมีความเป็นธรรมไหมแต่เป็นธรรมทำทำเท่าเทียมกันประชาชนคนไทยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน ท่านผู้ชมครับแต่หลายคนเขาก็ถามว่าเอ๊ะคนจนติดคุกแต่ส่วนใหญ่คนรวยจะไม่ค่อยติดคุกเพราะอะไร ตอนนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องกระบวนกฎหมายกับกระบวนการยุติธรรม หรือ Law and Justice เนี่ยวันนี้เช่นเคยครับมาพบกับท่านยังอยู่กับเราเช่นเคยคือท่านพันเอกปิยวัฒน์เก่งเกตท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษและอดีตผู้บัญชาการสำนักคดี ทรัพย์สินทางปัญญากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และปัจจุบันท่านเป็นอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสวัสดีครับท่านปิยวัฒน์
สวัสดีครับ
ท่านปิยวัฒน์ครับวันนี้ดีใจมากที่ท่านได้มาพูดเหมือนเดิมอีกเป็นความรู้ให้กับประชาชนคนที่อยากจะรู้เรื่องกฎหมาย
ครับ ครับ
จริงๆกฎหมายของไทยเราดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้
ครับผม
มันอยู่ที่การปฏิบัติของคน
ครับ
คนที่บังคับใช้กฎหมาย
ครับ
ท่านปิยวัฒน์มองยังไงครับในฐานะที่เคยเป็นผู้ที่บังคับใช้กฎหมายและพอใช้ตรงไปตรงมาจริงๆแล้วก็โดนอดีตนักการเมืองกลั่นแกล้งท่านมองยังไงครับแบบนี้
ครับ ผมชอบคำถามที่ท่านเกริ่นรายการนะครับ ว่า เอ๊ะ เฉพาะคนจนเท่านั้นหรือเปล่าที่ที่ติดคุกส่วนคนรวยคนมีเงินไม่ติดอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะจะมองมองในภาพของคำว่ากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านสุทินที่บอกว่ากฎหมายจริงๆแล้วดีอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าการบังคับใช้ในปัจจุบันเนี่ย ผมยังมองว่ามันยังมีการเลือกปฏิบัติ นะครับยังมีการเลือกปฏิบัติอยู่ อาจจะแบ่งว่า กลุ่มคนสองคนถ้าถามว่ามันเป็นความจริงไหมระหว่างคนจนกับคนมีเงินเนี่ย มันมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วมากมายอย่างเช่นคดีของการไปเก็บแผ่นซีดีมาใช่ไหมครับแล้วก็ถูกศาลลงพิพากษาลงโทษจำคุก
ครับ
แต่ในขณะที่มีคดีทุจริตมากมายมหาศาลประเทศชาติเสียหายเป็นหมื่นล้านแสนล้านอย่างเงี้ย ยืดเยื้อมาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ ผมขออนุญาตนำเข้ามาสู่ในฐานะที่แบบเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยเอาหยิบยกในเรื่องของกฎหมาย กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนซึ่งจะได้สอดรับกับที่สัปดาห์ก่อน ที่เราได้พูดไว้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วผู้บัญญัติกฎหมายพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ผมผมชื่นชมผู้ร่างผู้บัญญัติมากๆเลยเพราะท่านมองมองการไกลครับท่านไม่รู้หรอกว่ารูปแบบที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก่อนที่จะมีการร่างกฎหมายเนี่ยมันเริ่มจากแชร์ชม้อยนะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่มีพรกกู้ยืมเงิน ก็ใช้ประมวลกฎหมายยาธรรมดา แต่ระหว่าง การกระทำความผิดไปเนี่ยก็มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการกระทำจึงแบ่งสองส่วน ก่อนพรกใช้บังคับกับหลังพรกใช้บังคับแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ร่างก็จะบอกว่าเออการกระทำด้วยประการใดๆเนี่ยมันอาจจะนอกเหนือจากการกู้ยืมเงินชักชวนร่วมลงทุนรับเป็นสมาชิกหรืออะไรก็สุดแท้แต่ แต่ถ้ามันเข้าเงื่อนไขในเรื่องของการชักชวนให้เอาเงินไปลงทุนแล้วกันแล้วก็มีการเสนอผลประโยชน์ตอบแทนมันก็เข้า แล้วที่สำคัญก็คือกฎหมายฉบับนี้ครับที่ผมบอกว่าการบังคับใช้ อาจจะบอกได้ว่ายังบังคับใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะอะไรครับกฎหมายฉบับนี้เหมือน เหมือนให้กระบี่ไว้กับผู้บังคับใช้กฎหมาย เพียงแต่ว่าท่านท่านจะชักกระบี่นั้นมาใช้หรือเปล่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย คดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย ตราบใด ที่ปล่อยให้ความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนครับความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็เกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน แต่ถ้าเราทำงานโดยใช้มาตรการสืบสวนเชิงรุก ซึ่งกฎหมายให้อำนาจอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้ามีการร้องเรียนขึ้นมาเนี่ย สคบก็ดีตำรวจก็ดี ดี เอส ไอ ก็ดีหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักป้องปรามการเงินนอกระบบเนี่ยล้วนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้ว ซึ่งกฎหมายให้อำนาจไว้ตามมาตราเจ็ดเช่น สมมติว่าเขาร้องมาหรือมีผู้ให้เบาะแสมาเนี่ย ก็สามารถที่จะเรียกกรรมการผู้แทนบริษัทนั้นมาชี้แจงได้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันประกอบในลักษณะไหนยังไงผลกำไรได้มาจากไหนยังไง
อืม อ๋อครับ
มีหลักฐานอะไรมากไหม ถ้าเขาไม่สามารถแสดงหรือไม่สามารถที่ชี้แจงให้พอใจได้หรือไม่มาหายไปเลยอย่างเงี้ย มีบทสันนิษฐานของกฎหมายไว้นะครับถือเป็นความผิดที่เข้าข่ายที่จะเป็นความผิดตามพรกกู้ยืมเงิน
โอ้ถือสันนิษฐานได้เลย
มาตราห้าวรรคสองเลยใช่ครับ
มาตราห้าวรรคสองโอ
ครับ จะเป็นบท้สันนิษฐานของมาตราเจ็ดซึ่งถ้าไม่ทำก็คือผิดตามมาตราห้าวรรคสองโทษก็เหมือนกัน
ครับ
เนี่ยครับตรงนี้เอามาใช้หรือยัง ในบางครั้งผมผมมองในหลายๆครั้งสิ่งที่บอกว่าเอ๊ะ ก็ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์นี่แล้วจะทำยังไงได้
อืม
ผมบอกว่าถ้าจะมีหมายถึงว่าแชร์มันล้มแล้วแชร์มันพังแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเราในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายเราจะปล่อยให้มันเกิดความเสียหายขึ้นเช่นนั้นเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นจากจากประสบการณ์ที่เราทำมามีทั้งสองรูปแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะไม่ให้มันความเสียหายมันเกิดเราก็ใช้มาตรการสืบสวนเชิงรุกเข้าไป
ครับ ครับ
ทำนะครับ แล้วพอทำแล้วเนี่ยกฎหมายยังให้อำนาจนะครับว่า ให้พนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องผู้ต้องหาเป็นคดีล้มละลาย นั่นหมายความว่าถ้ามีการแจ้งข้อหากับทางผู้กระทำความผิดเรื่องของพรกกู้ยืมเงินหรือแชร์ลูกโซ่แล้วเนี่ยเขาตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อใดเนี่ยกระบวนการคดีล้มละลายมันก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยเพราะกฎหมายแจ้งว่าให้พนักงานดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
อืม
หมายความว่าพนักงานไม่ไม่จำเป็นต้องฟ้องผู้ต้องหาเป็นจำเลยต่อศาลก่อน
ครับ
ก็สามารถที่จะดำเนินคดีล้มละลายคู่กันไปได้ด้วยซึ่ง เคยมีคู่กรณีที่ฟ้องกันแล้วก็ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรกฉบับนี้ ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าเราไม่ได้ขัดเลยไม่จำเป็นที่ต้องรอให้ผลคดีอาญาถึงที่สุดแล้วจึงจะมาดำเนินคดีล้มละลาย
อ๋อยังไม่ต้องไม่ต้องรออ๋อ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นยังมีเรื่องของมาตรการเยียวยา
ครับ
เพราะว่าความผิดกู้เงินฉ้อโกงประชาชนก็เป็นความผิดท้ายพรบป้องปรามเอ่อป้องป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินด้วย
อืม
เห็นไหมครับจะมีมาตรการเข้ามาสอดรับเป็นเป็นเพราะฉะนั้นพฤติกรรมหรือแผนพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดเนี่ย เมื่อผู้เสียหายโอนเงินเข้ามาปั๊บเนี่ย จากเส้นทางการเงินที่เราดูแผนพฤติกรรมเหมือนกันครับคือถอนเงินสด ออกไป ถอนถอนเงินจากบัญชีนี้ออกไปเป็นเงินสดทั้งหมดแล้วก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อพวกทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยน้ต์
โอ ไปไปฟอก
ไปฟอกก็ก็คือไปซื้อแล้วก็ไปใช้ใส่ในนามของ ภรรยา
อืม
บุตร
อืม
หรือบุคคลผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นการปกปิด
ปกปิด
ครับเนี่ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่พวกทูตหลายประเทศแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเขาเขาก็ถามผม
ครับ ครับ ครับ
เอ๊ะสุทิน เมืองไทยเนี่ยเงินซื้อความยุติธรรมด้วยจริงไหมเขาถามผมนะ
ครับครับ
ผมก็ตอบไม่ได้
ครับ
นะครับสอง คุณสุทินเอ๊ะทำไมถึงพวกบางคนไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเอกสารอะไรเข้ามาเมืองไทยเลยฟรีเลยกฎหมายก็มีอยู่แต่คนใช้กฎหมายไม่ได้ทำ
ครับ ครับ ครับ
หรืออีกอันนึงผมเจ็บปวดที่สุดสุทินคนรวยทำไมไม่ติดคุกเลยสังเกตมีแต่ชาวนาตาสีตาสาคนจนเท่านั้นที่ติดคุกเขาถามผมอย่างนี้ผมตอบไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ท่านปิยวัฒน์มองยังไงครับ
ครับผมมองว่าในเรื่องของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของกฎหมายมีบัญญัติไปแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่มันยังเหลื่อมล้ำอยู่ก็คือในเรื่องของการบังคับใช้ที่ยังเลือกปฏิบัติ นะครับ เอาง่ายๆว่าใน ในวิญญูชนทั่วๆไปอ่ะผู้กระทำความผิดเนี่ย เขาย่อมกระทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกดำเนินคดีในศาล
ให้พ้นผิด
ใช่ไหมครับเพราะเขารู้ว่าถ้าคดีไปถึงศาลเมื่อไหร่นี่ ผมยังชื่นใจว่าศาลไทยเราเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
ที่พึ่งที่พึ่งได้เลย
นะครับผมผมยังมั่นใจผมยังภูมิใจผมเองเคยเป็นศาลมาเคยเป็นอัยการมาเพราะฉะนั้น
ครับ
เขาก็ทำวิธีเดียวครับคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้คดีถึงศาลเพราะเขารู้ว่าถ้าถึงแล้ว อาจจะร้องเพลงว่าคุกรออยู่
อืม
หรืออะไรในทำนองนั้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือในเรื่องของจิตสำนึกของการบังคับใช้ ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยสามารถปรับ จิตสำนึกได้ว่าคุณไม่ต้องคำนึงถึงใครทั้งสิ้นไม่ว่าเขาจะใหญ่แค่ไหนเป็นพรรคพวกเพื่อนพ้องหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายผิดคือผิด ตรงนี้ครับมันจะทำให้ภาพ ภาพของประเทศไทยเราไม่ถูกต่างชาติมอง
ในแง่ลบ
แล้วท่านสุทินก็คงจะไม่ถูกตั้งคำถามแบบนี้
ตั้งคำถามแล้วอีกอันหนึ่งคำถามเขาบอกว่าเอ๊ะคุณสุทินกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันซื้อได้จริงไหม
ครับ
เขาถามผมอย่างนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันท่านมองยังไงครับคำถามนี้
คือถ้าเรามองมองในภาพข่าวปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับ ผมว่าบุคคลในกระบวนการยุติธรรมมันก็มีไม่กี่ส่วนแหละครับพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการศาลทนายความก็มีกันอยู่แค่นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเอาง่ายๆก็คือว่าแล้ว มันมีการทุจริตในกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าใช่ไหมฮะคำถามนี้
ครับครับ
คือผมผมยอมรับว่าว่ามันมีนะครับมันมีเพราะเอาง่ายๆว่าจากแชร์ลูกโซ่ที่ผมทำจากประสบการณ์ที่ผมเป็นผบ.อาญาสี่ปีเนี่ย คดีที่มันไม่มีผู้กระทำความผิดที่มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง ไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันราบรื่นทำงานไปโดยที่ไม่มีอะไรติดขัดหรือสะดุดเลย เราสามารถทำคดีได้ภายในไม่กี่เดือนหรือปีหนึ่งเสร็จ นะครับเสร็จแล้วก็ยื่นฟ้องอัยการก็ส่งฟ้องไป แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ครับที่เจอผู้มีอิทธิพลหรือมีการที่จะสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมหรือสั่งอะไรนั้นเอาละผมก็ตั้งข้อสันนิษฐานนะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็จะมีการดึงการยืดเยื้ออย่างที่ผมโดนอย่างเงี้ยผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ
ครับ
ผมต้องเป็นผู้ส่งสำนวนที ทำไมคุณไปให้คนอื่นส่งล่ะ
ค่ะ
แล้วเอกสารหลักฐานที่ผมลงไว้มันจะไปครบไหมเราก็ไม่รู้ผมเดินมาสองสามคดีโดนแบบนี้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะนี่นี่คือสิ่งที่
มีความเจ็บปวดของ
ครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเฮ้มันก็มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแล้วเพราะนั้นสิ่งที่ผมเจอมันก็จะตอบคำถามท่านสุทินได้ว่า
ครับ
ผมยืนยันว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม
อืม
นะครับแน่นอนครับ ผู้กระทำความผิดทุกวิถีทางครับทำยังไงก็ได้ที่เขาไม่ถูกดำเนินคดี
อ๋อ
อย่าลืมนะครับผู้ที่ได้เงินไปจากการหลอกลวงนี้เป็นร้อยล้านพันล้าน